สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ไฟล์2D นะครับทำการตัด WIRECUT อย่างเช่นเราต้องการตัดสัก 3 รอบหรือ 3 cut นะครับ แล้วก็เหลือไว้สัก 2 มิล จากนั้นก็รอบสุดท้ายก็ให้มาตัดให้มันขาดนะครับ เริ่มจากนะครับผมใช้ เริ่มต้น EDM นะครับ WIRECUT นะครับ แล้วก็ รับสั่งให้ใช้เครื่องจักรเป็น Solid นะครับ เลือก LN 1W นะครับ เลือกเป็น AP Series นะครับ กดโอเคนะครับ อันดับถัดมาผมเลือก Coordinate System เป็นตัวนี้นะครับ ให้ตัวโปรแกรมคำนวณนะครับ ผม set header ไว้นะครับว่าเป็น test เหมือนเดิมนะครับ โอเค ผม reference machine เป็นจุดเดียวกับ Coordinate System นะครับ กดโอเค นะครับ เหมือนเดิมครับ เลือก Contour นะครับ เลือกเป็น 2D Contour นะครับ Geometry นะครับ ผมเลือกเป็น Select Chain นะครับ ตรงนี้เลือก Chain ได้เลยนะครับ จากนั้นเลือก Bore Hole นะครับ ผม Start Element เป็นเส้นนี้นะครับ จากนั้น Select Bore Hole นะครับ ผมเดินมาทางขวานะครับ เดินมาทางนี้ก่อนนะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้น Contour Property นะครับ ผมใส่ Approach นะครับ ใส่ Interpolate นะครับ ใส่ Quality นะครับ ตัวนี้ก็เลือก Quality เป็น เหล็กยกตัวอย่างเป็น SKD 11 นะครับ แล้วก็เลือกความหนา นะครับY เป็นตัวนี้นะครับY diameter ผมลองเลือกเป็น template ตัวนี้ก็ได้นะครับ 0.25 นะครับ เป็น main cut นะครับ จากนั้นใส่ contour ไปก่อนนะครับ contour ผมเลือกครอบนี้ก่อนนะครับ กดโอเค นะครับ ผมได้ ข้อมูลของ contour เรียบร้อยก็มาใส่ job sequence ตัว job sequence ตัวนี้ก็จะเป็น template นะครับ ผมยกตัวอย่าง template ที่เป็นลักษณะของมี skin pendulum นะครับ คือตรงนี้ผมใส่ไป 2 มิลนะครับ หลังจากที่เดินแล้วก็จะมา separate นะครับ ผมลองใส่ contour นะผมลองเลือก contour แบบนี้ นะครับ กดโอเคไปนะครับ จากนั้นผมลองเช็ค NC browser ดูนะครับ ผมก็ได้ตัว G code ละนะครับตรงนี้ จากนั้นผมลองดู simulate นะครับ ในส่วนของตัว stock simulate โอเค ผมลองเช็คตัวเลขเบื้องต้นว่า stock ใหญ่เท่าไหร่ นะครับ ผมใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้สัก 60นะครับหนา 20 นะครับ ผมก็ลอง play ดูนะครับ จากนั้นซอฟต์แวร์ก็จะตัดนะครับ ให้เราเห็นว่า เรา control ให้มันตัด 1 รอบนะครับ โดยเข้าที่ bore hole ตัวนี้ ก็จะเหลือ เอาไว้นะครับ ตัดรอบที่ 2 นะครับ แล้วก็เข้าตัดรอบที่ 3 นะครับ Template Job Sequence พวกนี้เราสามารถออกแบบได้ แล้วก็ตัดให้ขาด นะครับ อันนี้ก็เป็น process หนึ่งนะครับในการใช้งานนะครับ